ผีที่พี่บีคิดว่าน่ากลัว
อะไรน่ากลัวกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น่ากลัวที่ ใช่ผีอะไรน่ากลัวกว่ากันระหว่างกระสือกับผีกระหัง
กระสือกับกระหังกระสือ
กระสือกับตะเคียน
ตะเคียนคืออะไรวะ
ผีตะเคียนที่อยู่ตามไม้เหรอ
เออ กระสืออะ
กระสือกับผีปอบ
เออปอบอะ
ผีปอบกับผีตายโหง
โอ้ยแต่
เอา
อ่า อ่าไตโหงอะ
ผีตายโหงกับผีหัวขาด
ไตโหงอะ
ผีตายโหงกับผีแม่ชี เดนนอนเหรอ
อะไรวะ แม่ชีอะ
ผีแม่ชีกับผีกำปะ
แม่ชีอะ
ผีแม่ชีกับผีดูดเลือด แดคูล่า
ยุงเหรอ
แดคูล่า
แม่ชีอะ
ผีแม่ชีกับผีไม่มีหน้า
อ๋อ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ดูเท่าๆกันนะ
ผี มันกำลังคิดอยู่ว่าไม่เห็นหน้าแล้วมองตรงไหนมันวะ แม่ชีอะ
ผีแม่ชีกับจูออน
หายไปเหรอ จอมันคืออะไรอะ
ออกมาจากทีวี
ผีญี่ปุ่นผีญี่ปุ่น
แม่ชีอะ
ผีแม่ชีกับน้องโบโซ
<laughs> แม่ชี
ผีแม่ชีโอเค
อาจจะ